สำหรับแนวทางการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ คือเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ดังนั้นการทำงานก็ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมทั้งภายในและภายนอกองค์กร บุคลากรทุกคนประพฤติปฏิบัติตามอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียงและค่านิยมเปิดใจใฝ่รู้ คู่คุณธรรม นำวิชาการ และสอดแทรกกิจกรรมตามคุณธรรมพื้นฐาน สี่ ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา เพื่อผลักดันให้ผลการดำเนินงานเกิดประโยชน์สุขกับประชาชนตามเป้าหมายที่วางไว้
ไม่ว่าเรื่องอาหารสารพิษที่ไม่ดี สิ่งใดเจือสี
ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี นำโดย นางสาวจิราพร เพชรรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ประชุมการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเจ้าหน้าที่ทุกคนร่วมกันประมวล ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการทำงาน และร่วมกันประกาศเจตนารมณ์เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต และนโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ และเจตนารมณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศในการทำงาน ตัวอย่างการดำเนินงานด้านต่างๆ อาทิ การปฏิบัติงานร่วมกับเครือข่ายสาธารณสุขจังหวัด สภาองค์กรของผู้บริโภค และหน่วยงานในระดับท้องถิ่น เครือข่ายอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน เครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และรังสีวินิจฉัย เครือข่ายผู้ประกอบการเฝ้าระวังเชื้อโนโรไวรัสและลีจิโอเนลลา และเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพสมุนไพร เป็นหน่วยงานให้ความรู้และเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษา หน่วยงานมีการสรุปผลการดำเนินงาน และมีการปรับปรุงการทำงานอย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมความรู้และสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น เวทีเรื่องเล่าเร้าพลัง ซึ่งประกอบด้วยเรื่องเล่า อาร์ ทู อาร์ และเรื่องเล่าคุณธรรมจริยธรรม และเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ และส่งต่อพฤติกรรมการทำความดี การเป็นแบบอย่างการประสบความสำเร็จ หน่วยงานได้จัดเวทีประกาศชื่นชมคนดี คนเก่ง หน่วยงานไม่พบข้อร้องเรียนการทุจริต ไม่พบข้อบกพร่องเกี่ยวกับการรักษาความเป็นกลาง ความลับของลูกค้าจากการตรวจติดตาม มีผลการวิเคราะห์ทันเวลา ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ แผนปฏิบัติการสำเร็จตามเป้าหมาย จากผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม มีคะแนนความพึงพอใจของผู้รับบริการมากกว่าร้อยละเก้าสิบอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี แจ้งความพร้อมการให้บริการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิด แบบเพิ่มจำนวนโรค เพื่อให้บริการในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบน และมีกำหนดเปิดให้บริการ รายการตรวจวิเคราะห์สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชตกค้าง ในผักและผลไม้ จำนวน หกสิบ ชนิดสาร ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วย ได้รับโล่รางวัลหน่วยงาน ที่มีคะแนนผลการประเมินองค์กรคุณธรรมระดับ สาม เอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรองค์กรคุณธรรม ระดับคุณธรรมต้นแบบ จากอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้การดำเนินงานองค์กรคุณธรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จึงมีการส่งเสริมกิจกรรมด้านจริยธรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ อาทิ การตระหนักในบทบาทหน้าที่พลเมืองที่ดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การสืบสานประเพณีไทย การมีจิตอาสา และสร้างบรรยากาศให้เกิดความเสียสละ สามัคคี เพื่อให้องค์กรคุณธรรมต้นแบบมีความยั่งยืน
ใจความสำเร็จของการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เริ่มต้นก็คงจะต้องมาจากนโยบายการทำงานของผู้บริหารสูงสุด ที่อยู่บนพื้นฐานของความมีคุณธรรม ต่อมาก็เป็นเรื่องของการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ ตามความถนัดแล้วก็ตามบทบาทของผู้ปฏิบัติงานแต่ละท่าน สุดท้ายก็คือการให้ความร่วมมือของบุคลากรทุกคนแล้วก็ตั้งเป้าหมายเดียวกัน